สวัสดีครับ ผมช่างภาพอัลเบิร์ต wesker นะครับ ตอนนี้ก็จบงานไปแล้วนะฮะ โดยสรุปภาพรวมของงานนิปปอนในวันที่สอง ก็เป็นไปด้วยความสนุกสนาน กิจกรรมมากมายบนเวที แล้วก็เหล่านักคอสเพย์ที่มาร่วมเดินอยู่ภายในงานนะครับ ก็โดยสรุปแล้วทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี งานสนุกมากนะฮะ แล้วก็ยังไงก็ ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพให้ดีกันแล้วกันนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันอีกทีคืองานนิปปอนวันสุดท้ายที่เก่าที่เดิมนะฮะ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหลายนะครับ ที่แล้วก็ขอบที่มาร่วมเป็นหนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ของผมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็วันนี้โชคดีสุดๆเลยฟลุกเจออาจารย์แดงนะฮะ อาจารย์ผู้ทรงเกียรติของสยามเลยนะครับ ก็ว่าได้นะ ยังไงก็เจอกันวันพรุ่งนี้นิปปอนวันที่สามวันอาทิตย์วันสุดท้าย กับช่างภาพคนนี้หน้าเก่าหน้าเดิม วงเล็บโสดอยู่นะครับ ยังไม่มีใคร ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีจ้า รักทุกคนนะ